สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติคุณโพสาราแสงครับ วันนี้วันอังคารครับ
ครับ
จะซื้อนักเรียนครับ
ครับ
คุณครูประจำห้องชื่อคุณครูวิไลวรรณเฉลียวชาติครับ
ครับ
ผอ.สมหมายแน่นอุดมครับ
ครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ โอ้ย อำเภอบ้านเข้า
อ่านใหม่ดู
จังหวัดชัยภูมิ
อ่านใหม่ดู อ่านใหม่ดู
โรงเรียนอนุบาลบ้านเข้า อำเภอ บ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิครับ
ดีครับ
คุณครูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับพี่ ครับจะเป็นลงไปได้ ที่ตรงนั้นไม่เป็นนี้อ่ะต้นนี้อ่ะ ไหลเงินไหลทองอ่ะสิมันห้อยผู้ใดก็ไปดึงออกสอง แม่พี่แล้วกัน แม่พี่